อย่าไปรังเกียจคนอื่นเขาอย่าตื่นตระหนกมากนักเพราะ
สวัสดีครับอันนี้ก็เป็นแอป lalamove นะครับ
อย่าตระหนกจนเกิน ไป
Lalamove Driver นะฮะ
แต่ว่าเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์ที่เราพูดไป
ถ้าเกิดลูกค้าสั่งงาน Line Man
น่าจะมีนะเพราะว่าเห็นใจมากจริงๆเลยนะคะ
ส่งของหรือส่งอาหารหรือว่า lalamove นะครับก็จะมาเด้งที่แอปคนขับอย่างนี้นะฮะ
คือมีพยาบาลสาวคนหนึ่งนะคะ ก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดเชียงราย
เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้ผมวิ่งประมาณ
พยาบาลสาวท่านนี้ค่ะอายุแค่สามสิบเก้า คือเธอเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่
แปดชั่วโมง ได้กี่งาน อันนี้งานเด้งเข้ามาไม่รับแล้ว
คือวูบไปเลยนะคะ
พอเข้าบ้านแล้ว
วูบไปเลยแล้วก็เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่เลยแต่เธอไม่ได้เสียชีวิตจากโรคโควิด
อันนี้เงินในระบบนี่ครับ เหลือหนึ่งพันสองร้อยสองบาทนะฮะ
สิบเก้า นะคะ เธอเสียชีวิตเพราะเธอทำงานหนักคือในจังหวัดเชียงรายเนี่ยพบผู้ป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้า
เดี๋ยวดูประวัติกันวันนี้วิ่งไปกี่ตัว
เขาก็เลยมีการเกณฑ์บุคลากรทางการแพทย์ให้มาทำงานกันค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำงานกันหนักมาก
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้า สิบ
บางส่วนก็ไปทำงานดูแลผู้ป่วยโควิดสิบเก้าบางส่วนก็ดูแลผู้ป่วยอื่นๆแต่ทั้งหมดทั้งมวลคือเขาทำงานหนักกันหมดเลยอะ
สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสามตัวครับผม สิบสามตัว
แล้วพยาบาลสาวท่านนี้มีโรคประจำตัวด้วย
อ่าสิบ
แล้วก็ทำงานหนักด้วยถึงขั้นวูบแล้วเสียชีวิตไปเลยคุณผู้ชมนางสาวมณิสราใจบุญอายุสามสิบเก้าปีค่ะ
สิบ หกสิบ ประมาณพันนิดๆนะครับ
พยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ประมาณพันนั่นแหละ เหลือๆครับผม
ป่วยเมื่อสามสิบมีนาคมนะคะปฏิบัติหน้าที่อยู่ในโรงพยาบาลช่วงวิกฤตของโควิด
เป็นอีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่
สิบเก้า นี่แหละแล้วก็มีอาการเกล็ดเลือดต่ำความดันปอดสูง
แนะนำ นะครับ สำหรับการหารายได้นะฮะ ด้วยการขี่มอเตอร์ไซค์นะครับผม
ลิ้นหัวใจรั่วไตทำงานหนักและติดเชื้อในกระแสเลือดจนถึงขั้นเสียชีวิตเลยค่ะ
นี่เลย
วันนี้ทีมข่าว
อันนี้ไม่ใช่อันนี้วัน
ไปที่บ้านไม้ยานุประภาสหมู่สิบหกอำเภอพญาเม็งรายเป็นสถานที่
วันที่สี่ นี่นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆไปสมัครกันนะครับตอนนี้เขามีให้สมัครออนไลน์ด้วยนะครับ
จัดพิธีศพของพยาบาลมณิสราท่านนี้นะคะ โอ้โหคนที่มาเตรียมงานมาช่วยงานเนี่ยนะทุกคนก็บอกว่าตกใจมากแล้วก็เสียใจจริงๆแต่เขาก็มีวิธีการป้องกันนะคะสำหรับการมาร่วมงานศพ
ข้อดี ก็คือ ถ้าเกิดเรากด งานได้
มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือใส่หน้ากากอนามัยนะคะสามีของผู้เสียชีวิตค่ะนายธนพลหลุมแก้วอายุสี่สิบเอ็ดปี
เราก็ได้วิ่งนะครับ งานจะ ไม่ ไม่เด้งเข้ามาหาคนที่ใกล้นะครับ จะต้องแย่งกด
บอกว่าตัวเขากับภรรยามีลูกด้วยกันคนหนึ่งนะคะเป็นลูกสาวค่ะอายุแค่สี่ขวบเอง
งานกันนะครับ ซึ่งใครกดติดทุกรอบก็ได้วิ่งครบทุกรอบไปนะครับผม
แต่ว่า ตัวภรรยามีโรคประจำตัว
ข้อเสียคือ
มีอาการปอดอักเสบ
บางทีเนี่ยงานเด้งเข้ามาเนี่ย
แล้วก็มีอาการหัวใจรั่วรักษามาห้าปีแล้วก็จะมีอาการเหนื่อย
แทบจะไม่ได้เห็นเลยว่า ร้านอะไรส่งที่ไหนนะครับ
เหนื่อยเป็นบางช่วงค่ะ
ต้องรีบแย่งกันกด
แต่ภรรยาทำงานหนัก
เสี้ยววิงานก็หายไปแล้ว
หลังจากจังหวัดเชียงรายมีผู้ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า ทีเนี้ยโรงพยาบาลเขาก็ขอต้นฉบับ
ก็ประมาณนี้นะครับรีวิวจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ออกพยาบาลระดมกันนะคะ